สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ Ruankaew Mobile Channel ก็มาพบกับเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมที่มีความสนใจในเรื่องการใช้เน็ตฟรี จากแอป Httpinjector นะครับ ก็เข้ามาดูกัน คิดว่าถ้าได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะทำได้นะครับ ไม่เสียเวลานะครับก่อนอื่นนั้นให้เพื่อนๆ เข้าไปดู ที่ Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Httpinjector นะครับแล้วก็โหลดลงเครื่องเก็บไว้นะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้จะต้องมีเน็ตนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ โน้ตเพจของผมนิดนึงนะครับจะได้ ผมได้ Copy ไว้ เพราะว่าที่อยู่ของ เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นฟรี VPN นั้น ผมได้โน้ตไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy นะครับแล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้เพื่อนๆเพื่อ ง่ายในการที่จะ นำไปวางที่เบราว์เซอร์หรือ Google นะครับ ก็รอสักครู่นะครับผมก็ คลิก Copy นะครับเพื่อเอาไปวางไว้ที่ Google เพื่อจะเข้ากับเว็บของเซิร์ชนี้นะครับ เว็บของเซิร์ฟนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับหน้าต่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับให้แปลภาษานิดหนึ่งก็ได้ครับ วันนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้ เห็นวิธีการสมัครและก็การใช้งานเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นหน้าตาหน้าต่างแบบนี้นะครับซึ่งผมได้สมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการที่เพื่อนๆจะเข้าสมัครนะครับจริงๆผมสมัคร Host IP ตรงนี้เลยนะครับ การสมัครก็คงไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็น่าจะทำได้นะครับก็คือ create VPN account ไปนะครับแล้วก็ใส่ ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็ เขาจะมี password นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปดู ลิงก์ที่ผม บอกวิธีการ สมัครก็ได้นะครับอันนี้ขั้นตอนที่1นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราได้ IP host หรือว่า สมัครบัญชีนี้เปิดใช้งานเน็ตฟรี VPN จากเว็บไซต์ต่างๆแล้วนะครับเราก็มา Copy เพื่อเอามาไว้ใน Notepad ของเรานะครับเหมือนที่ผมได้โชว์ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ถึงตรงนี้นะครับเอาง่ายๆว่า เราก็ได้ละ บัญชีที่จะใช้งานเน็ตฟรีนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เข้าไปที่ตรงนี้เลยครับ แอป HTTP ขอโทษครับ Httpinjector นะครับซึ่งเป็นแอปที่ สุดยอดในการใช้งาน เน็ตฟรีครับซึ่งจะ มีความเสถียรมากนะครับ คือเอาง่ายๆว่าหลุดยากนะครับและก็ ติดเร็วแรงด้วยนะครับกว่าเอาง่ายๆว่ากว่าวิธีอื่นนะครับ แต่บางครั้งการตั้งค่าที่ตัวเครื่องก็ใช้ได้ง่ายกว่า วิธีการนั้นง่ายกว่านะครับแต่ความแรงนี่อาจจะสู้ Httpinjector นี่ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆเข้าไปที่ แอปนี้เลยนะครับก่อนอื่นนั้น ผมใช้แอปนี้มานานผมขอล้างข้อมูลการตั้งค่าก่อนนะครับ ก่อนที่จะตั้งค่าใหม่นะครับให้เพื่อนๆได้มองเห็นนะครับ ก่อนอื่นนั้นเราเข้าไปที่ฟันเฟืองเลยนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับเลื่อนขึ้นไป มาถึงตั้งค่าขั้นสูงนี้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยนะครับทำการเปิด ทั้ง3จุดนะครับแล้วก็คลิกตกลงเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็กลับออกมานะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็คลิกไปที่3จุดด้านซ้ายบนนะครับของแอปนะครับ แล้วมาดู รูปที่เป็นเมฆ นะครับการตั้งค่า SSH นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนขึ้นไปก่อนนะครับก่อนที่เราจะลืมนะครับไปคลิกเข้าที่การบีบอัดข้อมูลนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเพื่อที่เตรียมที่จะไป Copy ในส่วนที่ เราสมัครบัญชีการใช้งานของ VPN ในเว็บนั้นไว้นะครับ ผมคลิกเข้ามานะครับเพื่อที่จะ คัดลอกนะครับตรงส่วนของ IP host นะครับ แล้วก็กลับเข้าไปที่ การตั้งค่าของแอปนะครับ คลิกวางเลยนะครับเพื่อนๆ วางนะครับวาง ได้แล้วก็ตกลงเข้าไป พอร์ต SSH นะครับก็22นะครับ อันนี้จำได้นะครับชื่อผู้ใช้นะครับอันนี้ต้องเข้าไปที่บัญชี การสมัครนะครับก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะก็คัดลอกนะครับ กลับออกมาก็เข้าไปใหม่นะครับ คลิกวางลงไปนะครับ หลังจากที่เรา Copy แล้วก็วางแล้วก็คลิกตกลงนะครับ แล้วก็จะเหลือรหัสผ่านเราก็ต้องเข้าไปใหม่อีกนะครับ Copy รหัสผ่าน ออกมานะครับเข้าไปที่ การตั้งค่าของแอปใหม่นะครับ เลื่อนขึ้นไปนิดนึงนะครับ คลิกวาง นะครับ หลังจากคลิกวางเสร็จนะครับก็บันทึกนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมบันทึกนะครับ ถึงตรงนี้ครับ การตั้งค่าตรงนี้ ก็ถือว่าสมบูรณ์ นะครับเราก็กลับออกมานิดนึงจริงๆแล้วสามารถ กด เริ่มการใช้งานได้เลยนะครับอันนี้เอาง่ายๆว่า ผมจะทดสอบก่อนที่จะตั้งค่าขั้นสูงไปอีกนิดนึงก็คือ จะให้มันเอาเขาเรียกว่า จะให้เป็นไฟล์สำเร็จรูปเลยนะครับแต่ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆสามารถตั้งไว้ตรงนี้เสร็จก็ใช้งานได้เลยนะครับ เรามารอดูกันสักครู่นะครับว่า ผลจากการตั้งค่านั้นเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าขึ้นรูปอย่างนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ แต่ตรงนี้ผมยัง ไม่ได้ ทำให้เสร็จหมดนะครับ ผมจะคลิกออกตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะต่อเนื่องไปอยู่ที่ เราเข้าไปตรงรูปที่เป็นกระดาษพับนิดนึงนะครับ เราเข้าไปดู นำ เขาเรียกว่าต้องส่งออกการตั้งค่าก่อนนะครับเพื่อส่งทำไฟล์นะครับเป็นไฟล์สำเร็จรูปนะครับ ชื่อนี้ เพื่อนๆจะตั้งว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมตั้งว่าเอาง่ายๆเป็นภาษาไทยนิดนึงก็แล้วกันครับ เน็ตแรงนะครับ ให้ชื่อเขาหน่อยหนึ่งนะ HTTP นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ต้องตั้งค่าการล็อกนิดนึงนะครับ อย่างอื่นนั้นผมก็ยังไม่ได้ใช้อะไรนะครับอาจจะกำหนดวันหมดอายุนะครับแต่ตรงนี้ ไม่ได้ระบุนะครับแต่ผมคลิกเข้าไปที่ว่า วันที่31ก็แล้วกันนะครับ เราจะได้จำไว้ว่า บางเซิร์ฟเวอร์นั้นให้มีเวลาว่าหมดวันไหนนะครับแล้วก็มีหมายเหตุนะครับ หมายเหตุเราก็เอาง่ายว่าเป็นวันหมดอายุก็ได้นะครับ หมด อายุ 31/7/2017 นะครับ วงเล็บนิดนึงนะครับ อาจ ถาวรก็ได้นะครับให้ความหวังกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ แค่นี้ครับแล้วเพื่อนก็ ไปดูมุมขวาบนที่เป็นสีแดงนั่นเลยนะครับเป็นลูกศรชี้ออกนะครับอันนี้แหละครับคือที่เราจะบันทึก save log ที่ตรงเป็นรูป ไฟล์สำเร็จรูปนี่แหละครับคลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าการส่งออกสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กรุณาทดสอบไฟล์ก่อนที่จะแชร์ให้ผู้อื่นหรือว่าจะใช้งานนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการ เสร็จเรียบร้อยเรามาเช็คได้ตรงไหนก็มาเช็คได้ตรงนี้แหละครับ ถ้าเราจะใช้งานตรงนี้เราก็คลิกไปที่นำเข้าการกำหนดค่า มันก็จะขึ้นมาตรง item ที่เป็น Httpinjector เลยนะครับคลิกเข้าไปนะครับเห็นไหมฮะ เน็ตแรง http นะ .ehi นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นไฟล์สำเร็จรูปเรียบร้อย นะครับ ตรงนี้วิธีใช้งาน อย่างไรนะครับอันนี้ก็ผมจะออกจากจุดนี้นิดนึงนะครับ ก่อนเมื่อกี้เราเริ่มงานตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาถึงตรงนี้ ผมต้องล้างการตั้งค่าก่อนนะครับ ถ้าเราจะใช้ไฟล์สำเร็จรูปนะครับเราก็ล้างการตั้งค่านะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปที่ การนำเข้าการกำหนดค่าตรงนี้แหละครับที่เราจะใช้งานเห็นไหมฮะ เราก็คลิกเข้าไปตรงจุดที่อยู่เน็ตแรง http .ehi นะครับนำเข้าไฟล์การกำหนดค่าสำเร็จแค่นี้ครับเพื่อนก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะก้อนเมฆสีขาวขึ้นรูปกุญแจขึ้น การใช้งานเน็ตก็เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมขอเช็คดู จุดใช้งานของ VPN นิดหนึ่งนะครับผมเข้าไปที่การตั้งค่าของเครื่องนะครับแล้วเข้าไปดูที่การเพิ่มเติมนะครับ แล้วเข้าไปดูที่ VPN เห็นไหมฮะ Httpinjector เชื่อมต่อแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเข้าไปเช็ค speed เน็ตอีกสักหน่อยนะครับ ผมจะใช้งาน speed เน็ตของ 4G Mark ก็แล้วกันนะครับ เข้าไปที่ Speed Test นะครับ คลิกเข้าไปมาดูค่าของปิงนะครับ ด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นลูกศรไขว้ขึ้นลงนะครับ โอ้โหตอนนี้ดาวน์โหลดนี่สูงมากครับ ถือว่าเยอะนะครับ เน็ตซิมนี่ไม่น่าจะถึงครับ เห็นไหมฮะ 9.3 Mbps นะครับ มาดูค่าอัปโหลดครับ อัปโหลดสูงมากเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ วันนี้ก็นำเสนอให้กับเพื่อนๆในการที่จะใช้งาน เน็ตฟรี VPN ด้วย การใช้งานแอป Httpinjector เป็นพระเอกของแอป ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับในการติดตามรับชมรีวิวของผม วันนี้ผมขอขอบคุณเป็นอย่างสูง และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ที่อยากจะใช้งาน แอปนี้นะครับให้สำเร็จนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ